ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมธารา สายไหม กรุงเทพมหานคร ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดผ้าป่า เพื่อขยายอาคารปฏิบัติธรรม บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย ครบ 80 ปี ซึ่งมีศรัทธาสาธุชนพร้อมด้วยเจ้าภาพ ประธานกอง คณะประธานรอง และประธานผ้าป่า ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี สำหรับประธานผ้าป่าในเดือนนี้ได้แก่ ร้อยตำรวจโทสมพงษ์ กัลยาณมิตรสุดเขต ศรีมา และได้รับความเมตตาจากพระครูธรรมธรอารักษ์ ญาณารกฺโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมรวมใจ กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์สงบนิ่ง เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ก่อนการสร้างมหาทานบารมี พร้อมกันนี้กัลยาณมิตรสุดเขต และร้อยตำรวจโทสมพงษ์ ศรีมา ก็ได้กล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นผู้แทนสาธุชนได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรม พิธีกล่าวคำถวายเครื่องปรับอากาศ พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตร พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช และพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม จากนั้นคณะประธานผ้าป่าได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปิติในบุญ สำหรับการขยายอาคารปฏิบัติธรรม เพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนในเขตสายไหมและใกล้เคียง เป็นสถานที่ประกอบอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐ อันได้แก่ ทาน ศีล และภาวนา สำหรับพุทธบริษัททั้งสี่ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีหล่อเทียน บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวันธรรมชัย ตรงกับวันที่ 27 สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยมีพระปลัดอุกฤษ วังสัทธโร ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม เป็นประธานสงฆ์ นำผู้มีบุญปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้ใสบริสุทธิ์หยุดนิ่ง หลังจากที่ทุกท่านทำใจหยุดนิ่งแล้ว ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ก่อนที่ท่านประธานบุญพิธีจะได้ประกอบพิธีหล่อเทียน ซึ่งพิธีหล่อเทียนเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ นับได้ว่าเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ ในพระพุทธศาสนา และเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่ได้ร่วมหล่อเทียนในครั้งนี้ค่ะ